สวัสดีค่ะ ชื่อดวงกมลอัปการค่ะ ชื่อเล่นชื่ออ้อมนะคะ ตำแหน่งคือเป็นนักกายภาพบำบัดประจำคลินิกดวงกมล สหคลินิกกายภาพบำบัดและการแพทย์แผนจีนค่ะ ที่นี่เป็นสหคลินิกนะคะ มีทั้งในเรื่องของการรักษาโดยการแพทย์แผนจีนนะคะ ฝังเข็มครอบแก้วกัวซานะคะ แล้วก็ทำกายภาพบำบัดนะคะ ดูแลผู้ป่วยในเรื่องของระบบกระดูกกล้ามเนื้ออัมพฤกษ์อัมพาตนะคะ และอีกอันนึงก็คือในส่วนของ Deep Tissue Therapy นะคะ เป็นการนวดคลายกล้ามเนื้อค่ะ โดยจะเป็นทรีทเมนต์หลักของที่นี่นะคะ หลักของที่นี่ที่โดดเด่นที่สุดแล้วคนไข้รู้สึกว่าทำแล้วเห็นผลชัดที่สุดก็คือเป็น Signature Treatment นะคะ ประกอบด้วยการทำกายภาพบำบัดฝังเข็ม แล้วการนวดคลายกล้ามเนื้อระดับลึกค่ะ โดยผู้ชำนาญการทั้งหมดเลยนะคะ จุดเด่นของเรานะคะ เราเป็นการให้บริการที่ครบวงจรนะคะ ในเรื่องของการลดปวดนะคะ ทุกอาการปวดได้หมดเลยนะคะ ความตึงตัวของกล้ามเนื้อนะคะ รวมถึงอาการบาดเจ็บอาการชาต่างๆนะคะ ส่วนที่ตั้งของที่นี่นะคะ ของเราจะอยู่ชั้นสองที่ห้างเพนนารีมอลล์ค่ะ ใกล้เสถียรธรรมสถานค่ะ ท่านใดที่สนใจในเรื่องของการรักษาทางกายภาพบำบัดและการแพทย์แผนจีนนะคะ สามารถซื้อแพ็กเกจได้ที่ HDmall.co.th ได้เลยค่ะ
HD.